โต๊ะกินข้าวสตูดิโอสวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ ก็กำลังดูที่หน้าจออยู่ ว่าตอนนี้ระบบที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้โอเคไหม ตะกุกตะกักเหมือนตอนแถลงข่าวเมื่อคืนหรือเปล่า ทำไมการแถลงข่าวขนาดนั้นไม่ใช้ระบบที่มันโอเคกว่า กว่าการหยิบโทรศัพท์มาโทรหากันนะครับ ก็เลยใช้วิธีแบบนี้ดีกว่าดูไลฟ์ตัวเองไปด้วย ตอนนี้ฝนตกครับ น่าจะตกกันทุกที่ทั่วกรุงเทพ ต่างจังหวัดที่ไหนตกบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกันได้ ตอนนี้ระบบโอเคนะ ถือว่าโอเคมากๆ กระตุกไหม เดี๋ยวขอเช็คไปด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวขอเปลี่ยนกล้องดูก่อน อ่า โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะแกะกล่องกล่องนี้นะครับ ที่ส่งมาจาก iStudio by Copperwired เป็นอะไรเดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวมาดูกัน แต่ตอนนี้ขออนุญาตเช็คระบบไลฟ์ตัวเองหน่อยนะครับ ว่ามันโอเคไหม มีกระตงกระตุกหรือเปล่า ก็ไม่มีนะ ขอพิมพ์เทสหาตัวเองหน่อยโอเค ไม่น่าจะมีการกระตุกอะไรกันนะครับ ณ ตอนนี้ เสียงฝนก็น่าจะเข้าไปอยู่ในไลฟ์ด้วย
ไม่น่าจะมีการกระตุกอะไรกันนะครับ ณ ตอนนี้ เสียงฝนก็น่าจะเข้าไปอยู่ในไลฟ์ด้วย
โอเค กล้องแชทกล้องอะไรโอเคละ ได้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  ระบบโอเค ไม่ติด ไม่มีอะไรครับ พอดีที่ทำ LIVE เพราะว่า <laughs> ขี้เกียจมานั่ง อัดวิดีโอทำการ unbox กล่องหรือการแกะกล่องบำบัดของผม ก็เลยใช้วิธี LIVE เลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไฟล์ที่ record ระหว่าง LIVE เนี้ยไปโพสต์อีกทีใน YouTube อีกทีหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องนี้นะครับ สินค้าจากร้าน iStudio Copperwired สั่งสินค้ามาเมื่อวันสองวันที่แล้ว แล้วก็ได้รับด้วยความรวดเร็วมาก คือสั่งวันนี้พรุ่งนี้ได้อย่างเงี้ย คือสั่งเมื่อวานวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้ได้มาประมาณตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ก็ไม่ได้ทำ วันนี้วันศุกร์ ก็เลยทำการแกะกล่องนี้เลยดีกว่านะครับ ว่าสินค้าที่สั่งมามีอะไร ด้วย โปรโมชั่นที่ล่อลวงใจเหลือเกินนะครับ วันนั้นวันพุธที่ผ่านมาทาง iStudio Copperwired ส่งโปรโมชั่นมา ซึ่ง เจ้าบอลนะครับ น้องบอลก็ทำการซื้อสินค้านี้ด้วยเหมือนกัน แต่ผมซื้อสองอย่าง น้องบอลซื้อหนึ่งอย่าง ก็ลองมาดูกันนะครับว่า สินค้าที่สั่งมามีอะไร นี่ครับ เปิดมาอย่างแรกที่เจอก็คือ iPhone สิบสอง Pro Max Silicone Case พร้อม MagSafe นะครับ อ่า อันนี้ราคาลดแล้วเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ถือว่าคุ้มค่ามากจากราคาเกือบ สองพัน แกะเลยครับน้องบอลครับ คุณภาพโอเคเลยนะครับ เอ่อ รู้สึกว่าจะรับสินค้าเข้าเมื่อวันที่สี่ เอ่อ ที่เจ็ดเดือนสี่ หรือวันที่เจ็ด หรือวันที่สี่เดือนเจ็ด ไม่รู้เหมือนกัน ก็อันนี้เป็นอย่างแรก ที่สั่งมาจากร้าน iStudio นะครับ ส่วนอันนี้ครับ ราคาปกติของมันคือ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เห็นไหม ก็คือ MagSafe Charger ตอนแรกก็ลังเลอยู่ว่าจะสั่งมาหรือไม่สั่งมาดี พอเห็นราคาโปรโมชั่นเหลือ หนึ่งพัน นอกเหนือไม่มีละ โอเค นี่นะครับ และอันนี้เป็นใบเสร็จ ให้ดูใบเสร็จกันเลย ราคาปกติของเคสนะครับ จากปกติแล้วราคา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทเก้าสิบสตางค์ ลดแล้วเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้ราคายังไม่รวมภาษี ส่วนตัว Apple MagSafe Charger จากราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ลดเหลือ หนึ่งพันเก้าสิบ บาท เบ็ดเสร็จทั้งหมดจ่ายไป หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ บาท ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ซื้อมาเพื่อใช้งานนะครับ ใช้งาน ทั้งๆที่จะเพิ่งจะซื้อเคส iPhone ล่าสุดไป สองร้อยเก้าสิบ บาทจากร้าน สี่สองห้า ดีกรีนะครับ เป็นเคสใสแล้วก็เป็น MagSafe นี่เป็น MagSafe ด้วย เห็นไหม ไฮโซอลังการ ไฮโซอลังการ ก่อนอื่นลองแกะดูตัว iPhone สิบสอง Pro Max Silicone Case พร้อม MagSafe ดีกว่านะครับ นี่ครับ แกะกันเห็นเห็นนี่กึ๊บความสุขของการแกะสินค้า Apple คือตรงนี้ครับ นี่แหละครับ ใหม่ชัวร์ๆครับ ใหม่แน่นอนนะครับ โอ้ยยะไม่มีอะไรแล้วอ๋อ มีซีลกันรอยมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับเขาจะมีซีลกันรอยแนบมาให้ด้วย จะไม่เหมือนตอนซื้อเคสหนัง ตอนซื้อเคสหนังไม่มีซีลกันรอยแบบนี้มานะครับ โอ้ย นี่ครับ แกะซีลออกมา เคสออกมา รู้สึกว่าในเคสไม่มีอะไรแล้วนะครับ เฮ้ย โอเค ที่ผมซื้อคือซื้อสี Navy Green นะครับ ใช่ไหมมันชื่อสี Navy Green ป่ะ ขอดูชื่อสีก่อนนะ อ๋อ ชื่อ Syrup Green Syrup Green นะครับ ก็คือเขียวแบบเขียวเข้มๆ เขียวตุ่นมนๆ dark dark ถือว่าโอเคนะครับ จะหนืดหนืดเหนียวเหนียวหน่อย จะต่างจากพวกเคส อ่า นี่เคสพวกแบบพวก พี ยู ทั่วไป เคสใสๆ อ่า นี่เป็นเคสแบบนี้ ซึ่งข้อดีของอุปกรณ์ Apple ที่เป็นของแท้นะครับ พอระบบมัน detect ได้ว่าเป็นอุปกรณ์ของ Apple เนี่ยครับ มันก็ทำงานด้วยความ smooth ความราบรื่นมาก ซึ่งถ้าเป็นอุปกรณ์ MagSafe ที่ได้รับการอนุญาตจาก Apple นะครับ เวลาประกบเข้าไปอย่างเงี้ยที่ iPhone อย่างเงี้ย มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ MagSafe เดี๋ยวลองประกบให้ดูนี่ตึ๊บ นี่เห็นไหมครับ แล้วมันก็จะเป็นสีเดียวกับสีของเคสนั้นๆด้วย ซึ่งอย่างตัวเคสใสอันเนี้ยไม่เป็น อันนี้เป็นแค่แผ่นแม่เหล็กที่เอามาแปะที่เคส ก็เลยจะไม่ขึ้นตัวสัญลักษณ์ MagSafe ของ Apple เดี๋ยวจะทำให้ดู นี่ครับ ประกบเข้าไปปุ๊บ เนี่ย ไม่ขึ้น มันไม่ขึ้นสัญลักษณ์ MagSafe เหมือนของ Apple เมื่อกี้เนี้ย อ่ะ เดี๋ยวลองถอดใส่ของ Apple ให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับ จะขึ้นแล้วก็จะออกโทนแบบเขียวๆ ไล่เขียวๆ สีเดียวกับเคสเลย โอ้ย มีความลื่น ลื่นเลยแหละครับ มันไม่หนืดมือ นี่นะครับ ของผมได้ใช้เป็น iPhone สิบสอง Pro Max สีขาว พอใส่เข้ากับเคสสีเขียวแบบนี้ก็จะได้ประมาณนี้ เอาเคสหนังมาเทียบ เคสหนัง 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 เคสหนังกูอยู่ไหนวะ <laughs> หาไม่เจอไปบอลเคสหนัง จำไม่ได้ว่าเก็บเคสหนังไว้ไหนอะ ไม่ใช่ว่าเก็บแล้วก็ลืมไปหมดแล้วครับ เก็บลืมไปแล้วครับเคสหนังจำไม่ได้แล้ว ไม่เป็นไร ช่างมัน ก็เอาเป็นว่าช่วงนี้อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ทำอะไรมากก็ใช้เคสนี้ไปก่อน เพราะว่าก็เริ่มชินกับความหนืดมือของมันแล้ว แล้วก็เป็น MagSafe เอ่อ เป็นแม่เหล็กดูดได้ด้วย ก็ถือว่าโอเค ส่วนเคสอันนี้ก็เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ใช้ครับ เหมือนคนมีตังค์นะครับ ซื้อของมาเก็บ ซื้อของมาไม่ได้ใช้ เดี๋ยวอนาคตเราได้ใช้แน่นอนไม่ต้องกลัว แต่เคสหนังน่าจะไม่ได้ใช้แล้วล่ะครับ ขี้เกียจใช้ละ มันไม่ค่อยคงทนเท่าไหร่ เก็บช่วยๆอย่างนี้ไปก่อน ฮะ ถัดมา จะมาดูตัว MagSafe Charger ครับ ที่ชาร์จ MagSafe นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูว่ามันจะใช้กับตัวนี้ได้หรือเปล่า โอเค เหมือนเดิมครับ สินค้า Apple ต้องแกะแบบนี้ครับ ปื๊ดตึ๊บ สนุกกับการแกะสินค้า Apple มาก เสียงฝนก็ตกกระหน่ำเลยนะครับ ตอนนี้ตกแรงมาก บ้านใครไม่ตกนี่ คงมีความสุขน่าดู นี่เลยครับ ตัว MagSafe ของ Apple ก็จะมาประมาณนี้ เป็นพอร์ต Type C แกะเลย จะใช้งานเลย อ่าความยาวก็ นี่นะครับ ประมาณเมตรหนึ่ง เมตรกว่าๆ ประมาณเมตรกว่าๆ เดี๋ยวจะทำการเสียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบกับพอร์ตของตัว MacBook Pro เป็น Type C เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวเราลองแปะกันนะครับ แปะ แปะ อ้าว ไม่หยุด ไม่ติด แปะ ปึ๊บ อ่า ชาร์จ อ้าว ขึ้นชาร์จ MagSafe เว้ย เอามา มา มา ขึ้นชาร์จแบบ MagSafe ครับ ขึ้นชาร์จแบบ MagSafe ปึ๊บ แรม แล้วก็ ระหว่างชาร์จ MagSafe ไปเราก็จะทำการติดกับตัว Card Holder ของตัว Morph นะครับ ดูว่ามันจะติดได้เปล่า โบ๊ะติดได้ นี่ครับ ติดได้ ติดได้นะครับ นี่ แล้วก็ทำการตั้งมันได้ด้วย พอติดแล้วก็ตั้งมันได้ นี่ เห็นไหม ชาร์จไปด้วย ตั้งใช้งานได้ด้วย นี่นะครับ มีความสะดวกสบายมากขึ้น อ่า แบบนี้ก็ได้ ตั้งตั้งก็ได้ เห็นไหม แล้วระหว่างนี้ถ้าเราเอาตัว ม็อบนะครับ ติดที่ MagSafe Charger แล้ว แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ iPhone สิบสอง ของเราไปแล้วด้วย แล้วเรามีตัวนี้นะครับ Morph Mounting นะครับ ก็คือตัวแผ่นม็อบเนี้ย ไปติดกับกำแพง เราก็สามารถที่จะนี่ไปครับ โอ๊ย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 ชาร์จไปด้วยนะ อ้าว ไม่ติดไว้เหอะอ๋อ นี่ ต้องทำแบบนี้เลย แต่ลื่นอะ <laughs> ติดติด แต่มันลื่น มันจะลื่นอย่างเงี้ย มันจะลื่น ไม่ work ไม่ work ไม่ work ก็เอาเป็นว่า MagSafe ชาร์จได้ โอเค ใช้งานได้ ไม่ต้องส่งเคลมนะครับ ลองดูว่า MagSafe จะชาร์จตัว AirPods Pro ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวลองวางดูครับว่ามันจะชาร์จได้ไหมอ่า ขึ้นสถานะไฟนะครับ ขึ้นสถานะไฟ แต่ไม่ติด ไม่ดูด แต่ชาร์จได้ นำไฟได้ครับ แต่ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติด ไม่มีอะไรให้เล่นแล้วอะสวัสดีครับ คุณต่อพงษ์คลังกรครับ เราไม่ได้สนทนากันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงนี้ เอาเป็นว่า MagSafe อ่า ทำงานถูกต้อง โอเค เคส ครบ สินค้าที่สั่งวันนี้จาก iStudio by Copperwired ก็ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ แค่นี้แหละครับ เพราะว่าเอาไว้เจอกันโอกาสหน้าจะเอาวิดีโอไปลงใน YouTube แล้ว สวัสดีครับทุกท่าน แล้วเจอกันอีกครั้งนะครับ ไปแล้ว สวัสดี